มาเป็นเพื่อนกันไหม shake hand เลยแล้ว หมาไม่ shake hand ครับแต่ว่าหมา เลีย เดี๋ยวที่มือ ข้างในนี้จะมีแท่นวางเทวรูปนะอยู่ด้านนี้หนึ่งแท่นแล้วก็อันนี้ก็เป็นแท่นวางเทวรูปคู่เหมือนกันครับ แต่ว่าหันไม่ถูกทิศสักอันเลยนะอันนี้หันไปทางทิศตะวันตก ร่องน้ำสมสูตรนะ ส่วนอันนี้หันทางทิศตะวันออกปกติร่องน้ำสมสูตรจะหันไปทางทิศเหนือนะครับถ้าเป็นของโบราณอันนี้คนละชิ้นนะ เรียบเลยไม่มีช่องว่างให้กระดาษสอดเข้าได้เลยเนี่ยพื้นตรงนี้นะร่องของทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะหายไปแล้วนะแต่ตรงนี้ยังอยู่นี่ไงเนี่ยร่องดิ่งแนวตั้งครับดูแนวตัดหินเขาอีกสักนิดนึงก่อนนะเฉียบคมมากมีพวกนักค้นคว้านะครับเกี่ยวกับอาคารโบราณในยุคของโลกโบราณนะครับบางคนเขาคิดว่าเป็นการใช้อุปกรณ์ที่ล้ำสมัยแบบพวกเลเซอร์ตัดหรือเปล่านะอาคารถัดมานะครับอันนี้ก็โดนระเบิดนะยอดหายไปเลยเพื่อเอาทับหลังแล้วก็เครื่องประดับอันนี้จะเป็นร่องใส่เหล็กนะครับมุมฉากนะขนาดใหญ่มากเนี่ยเพื่อล็อกหินศิลาแลงนี้ไว้ไม่ให้เคลื่อนออกจากกันคือแนบหมดเลยนะ ไม่ได้แนบธรรมดานะ อย่างก้อนนี้เขาโค้งลงนะ อันนี้ก็โค้งตามเนี่ยครับเหมือนเหมือนตอนก่อนนะ มีชีวิตนะครับ อันนี้ท่านใส่อัญมณีนะที่เป็นของฤกษ์เห็นไหมจะมีช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยคือใส่พวกของสักการะนะครับบัวยอดปราสาท รูปแบบของศิลปะนครวัดนี้ก็คือกลางคริสตศตวรรษที่สิบสองนะก็ประมาณเก้าร้อยปีมาแล้วตั้งแต่สร้างนครวัดนะครับตอนระเบิดนะบึ้ม บึ้ม บึ้ม การตัดหินนะเห็นไหม แนว เฮ้ย มีหมาก็สนใจครับ หมา เข้า <laughs> มาครับ หมาอธิบายให้ฟังหน่อยดิว่าช่างโบราณเขาตัดหินกันยังไงนี่ครับ สระน้ำหรือเป็นส่วนหนึ่งของ คูรอบปราสาทแต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นสระน้ำแหละ ยังไงแล้วก็มองไปที่ปราสาท ก็อยู่ให้ถึงตอนกลางคืนน่าจะได้บินไปต่อด้วยเขาอาจจะแก่แล้วก็ได้นะเกษียณอายุแล้วนะครับ เตรียมตัวตายหรือเปล่าเนี่ยวันหนึ่งผมก็ต้องตายเหมือนกันนะ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสนะถ้าไม่เคยทำบุญร่วมกันมาไม่ได้เจอกันนะไม่มีทาง หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกครั้ง ที่ไหนสักแห่งนะ ในการเวียนว่ายตายเกิดอันนี้ ผมจะตั้งชื่อให้นกตัวนี้ว่า ชื่ออเล็กซ์ผมจะตั้งชื่อว่าอเล็กซ์อเล็กซ์ เราจะไม่จากกันด้วยความเศร้านะเพราะว่า เราจะต้องส่งอเล็กไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้ เพราะว่าการช่วยเหลือผู้อื่นก็คือการช่วยตัวเราด้วยนะครับ อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปปัชชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอัสสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสานิโรธาอิทังนิโรชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป อเล็กซ์ พบกันใหม่ ซาโยนาระ ซาโยนาระ